ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย
ยังไงคะ
นี่
เอาเอากางเกงเช็ดดีกว่าไหมเดี๋ยวเสื้อดำ
เอากางเกงเช็ดนะครับ
เสื้อพี่เพิ่งซื้อมา
เสื้อพี่เพิ่งซื้อมา
จ้ะ นั่งนั่งนั่ง
นั่ง
คือเสื้อพี่เขายายพึ่งซื้อให้อ่ะยายพึ่งซื้อมา
ไม่ใช่
อ๋อตกลงเสื้อพี่นี่คือยายเพิ่งซื้อให้ใช่ไหมคะ
ไปซื้อมา
เริ่มเลย
เป็นคนเชื่อคนง่าย
อ๋อเหรอเลย
มีเรื่องยังไงมีเรื่องอะไรว่ามาเลย
วันนั้นใส่ชุดไทย
เป็นคนหัวอ่อน
เออเป็นคนหัวอ่อนครับใส่ชุดไทยปุ๊บใส่ชฎาอยู่บนหัวอุ้ยน้องโอ๊ตนี่ชฎามันดึงอะถลอกเห็นสมองเลย จริงเหรอพี่ อ๋อวิ่งเข้าไปห้องแต่งตัวส่องกระจกใจเลย
เออ
นึกว่าถลอกเห็นสมองจริงๆ
เห็นสมองเลยนะเออ
เชื่อคนง่ายจริง
เชื่อคนง่ายหรือวิตกจริต
มา มาแรกๆเขาจะเขาจะเออไม่รู้เรื่องอะไรใครคุยเขาจะฮะอะไรนะคะฮะ
คือพี่เขาคุยกันแต่ละเรื่องเนี่ยหนูก็ต้องฮาแหละพี่
อย่างเช่นเรื่องอะไรครับปกติเห็นพี่เขาคุยกันเรื่องแบบดีๆทั้งนั้นเลยนี่ครับ
ก็แต่ละเรื่องก็เรื่องแบบว่าอะไรกันก็ไม่รู้อะไรอะไรพวกคำผวน
อ๋อ อ๋อเป็นคนที่ชอบพูดคำผวน
พวกแบบว่าอะไรอะไรที่แบบเวลาใช้ต้องขึ้นคอมขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์หนูจะไม่ฮาเหรอพี่หนูก็ฮะ
อ้าวเรารู้เปล่าเออรู้ป่ะ
พอเฉลยก็ฮาอีกรอบอย่างเงี้ย
อะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์อยู่หว่างขาด้วย
เออ
เนี่ยพี่ดูสิเห็นไหม
อ้าวคงไม่ใช่ซิปอ่ะ
ไม่ใช่คุณขึ้นต้นด้วยสะกดด้วยขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์
ไม่ใช่เลย
เอายอมไหม
ยอม
คาวาซากิจอย
ขึ้น
เออเงียบเงียบ
เงียบเลย
ไม่ทันรุ่นนี้ไม่ทันรุ่นนี้ไม่ทันคาวาซากิ
เป็นมอเตอร์ไซค์คาวาซากิจอย
ระหว่างสามสองคนนี้ใครชอบน้องน้องโอก่อน
ผม ผมชอบก่อน
คุณชอบก่อน
เจอเขาวันแรกที่ถือว่าอายมากๆ
หน้าแดงหูแดง
คือคุณโอเวลาเจอคนที่เขาชอบมากๆเขาจะเป็นคนที่เขินทำอะไรไม่ถูกหน้าจะแดงแล้วจะบิดจะหาที่ซุกหาที่ซ่อนแล้วก็แบบคือเผลอปั๊บก็จะแอบมองผู้หญิงคนนั้นแบบ
โอ้มี
เป็นอย่างนี้จริงๆเป็นอย่างนี้
ขี้อายขี้อายว่างั้น
เพราะว่าขนาดเทปเนี่ยกำลังอัดอยู่เดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่โอเขาก็ไปแอบค่ะกำลังทำหน้าที่พีก่อนด้วยนะคะก็ไปแอบอยู่ตรงข้างกล่องข้างเสาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โผล่มาแอบดู
มีอย่างนั้นด้วยเหรอ
พี่พี่โอทำได้ถึงขนาดนั้นเลย
อายไม่ต้องแบบว่าชอบใครมากๆเลยจะอายมาก
นิกกี้นิโคลเทริโอ
อ๋อ
โอเห็นไม่ได้
ตอนนี้ก็ชอบเหรอ
ใช่
มันเป็นยังไงอะครับ
ที่สุดเลยคนนี้
เรื่องเป็นไง
บิด หน้าแดง หูแดง ปกติหูดำนะครับ แต่วันนี้หูแดง ปกติหูดำ
อ๋อเหรอบิดบิดแล้วยังไงเห็นบอกโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเลย
อ๋อโทรหาเขาว่าแหละ
เขาเจอสนามบินเขาเจอ
พูดสุพรรณทำไมวะ
เจอสนามบิน คือคือผมกับนิกกี้นี่รู้จักกันไงครับแต่แล้ว
ครับ
ที่เชียงใหม่
นิโค
นี่เขาไปเจอเขาไม่เคยรู้จักกัน
เราก็จำได้ว่าคุณป้าป้าส่งป้าสุไปส่งเราก็เดินถือกระเป๋าเลยแล้วก็เห็นกองกระเป๋าอยู่เยอะมากให้ว่าเอากระเป๋ามากองข้ามแล้วนั่งแล้วก็เดินไปถึงนั่งโต๊ะปุ๊บก็สั่งข้าวซอยมากินแล้วก็หิวมากซดข้าวซอยเอาดูดเส้นสะบัดปราดปราดปราดโอ้โหอิ่มปุ๊บสบายแล้วกำลังหยิบหยิบน้ำกินเงยหน้าขึ้นมาโอ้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 นิโค
อย่างนี้เหรอ
ขนาดนั้นจริงครับ
แก้วเกอร์ตะกงตะเกียบ
ล้น
วงหมด
ตามมันไม่ถูก
หูเหอแดงหน้าแดงแล้วแบบ
นึกอะไรไม่ออก
นิกกี้ก็ใส่แว่นดำไงแล้วก็แบบว่าน่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
ตอนนั้นเราไม่รู้จักกันเหรอ
สัมพันธ์
คือเขารู้จักแบบรู้จักว่าเป็นพิธีกรเป็นดารา
สัมพันธ์ทำไมตรีดีมากๆเขาแบบว่าเขาก็จะพยายามไหว้เราอ่ะสามทีแล้วนะฮึบเฮ้ยพี่โอไม่มองฮึบ
แต่จริงๆพี่โอแอบมองอยู่
แต่คือมองอยู่แต่เขาไม่ทันไงพอเราสบตาปุ๊บกาย
จะไหว้ก็ไหว้ไม่ได้
ทีที่สี่เขาก็ได้ไหว้ปึ๊บไหว้แล้วก็สวัสดีค่ะโอ้ตายแล้ว
ทำไมดีทำไมดีทำไมดีทำไงดีนึกถึงได้
เก็บมันเก็บทุกอย่าง
เอาไงดี
เอาไง
เขาเลื่อมใสกูเขาเลื่อมใสกู
พี่พี่พี่โน่
เป็นอะไรโอเป็นไร
นิกกี้นิโคนิโคนิโคนั่งนิโคนิโคนั่งอยู่แค่นี้นะ
คือผมเนี่ยพี่โน่พี่โน่พี่โน่ครับพี่โน่อะไรโอเป็นอะไรมันขึ้นชื่อมือมันนี่เป็นไรโอเป็นไรผมผมอยู่เชียงใหม่พี่ผมอยู่เชียงใหม่แล้วไงโอเป็นไงนิโคพี่นิโคนิโคทำไม
แค่นั้นเองจบแค่นั้นแหละข่าวเลย
คือจะ
พอโทรกลับก็ไม่รับสาย
วันแรกผมทำงานเหมือนกันผมอยู่กับพี่เปิ้ลนี่แหละแล้วเจอหอยวันแรกอ่ะผมก็เขินโทรหาพี่เปิ้ล
โอ้ยทั้งนั้น
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลนิโกนิโก นิโกพี่
อะไรบ้างครับมาเผากันเลยดีกว่าครับ
โอกับโอโอกับโอ
ให้โอเผา
พร้อมกันไหม
เออเผา
เผาเลยเผาเลยใส่เลย
ยาดาวรธรรมเห็นไหม
ไม่คล้องพี่ดูยังไงก็ไม่คล้องฟังยังไงก็มันก็คนละตัวอักษรกันมันไม่มีทางเป็นไปได้พี่
ใช่ไหมถ้าจะเป็นไปได้
ผู้หญิงออกหน้าตาขยักขยงด้วย
ถ้าเป็นไปได้น่าจะเป็นยาดาบุรณศิริมากกว่า
ง่ายๆเลย
คนละตัวอักษรกันอีกนะมันก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ใช่ไม่ได้
ยาดาก็ไม่ต้องสิเปลี่ยนชื่อเล่นเป็นโหว โหววรธรรม
คนอะไรวะ
ชื่อน่าเกลียดมากเลย
ฟังดูมันน่ากลัวนะ
ออกออกต่างจังหวัดอีโหว ไม่ไหวนะ
ไม่ได้ไม่ได้เอ้า
อีโหวอีโหวกินข้าวลูกเอ้ย
โอครับพี่พี่โอนี่เป็นยังไงบ้าง
พอเวลาไปเที่ยวกันใช่ไหมพี่ ทีนี้เขาก็อยากให้ทุกๆ คนมีความสุขเวลาไปกันทั้งทีมทั้งกองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นแบบว่าคนอื่นนู่นทำอันนี้ทำอันนั้นน้องยังไม่สนุกอะไรเงี้ยพี่โอพอเพลง I Will Survive ขึ้นปุ๊บ สมมุติว่าเป็นพี่เปิ้ลเป็นแบบว่ากำแพง
อ้าวพี่เปิ้ลเล่นเป็นกำแพงไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับเล่นเป็นกำแพง
แล้วพอเพลงเพลงขึ้นปุ๊บ
หันหันเป็นกำแพง
เอาแบบร้องๆด้วย
กำแพงเนี่ยจะมีตะปูอยู่นะ เดี๋ยวเราตอกตะปูให้ก่อน
ทำไมอ่ะทำไม
นี่เห็นไหมดูขา
เลยเพลง
มีขา
เริ่มเริ่มบีบมือเริ่มบีบมือเล็กน้อย
พอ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 เก็บพอเพลง
ขึ้นสาวแล้ว
ทำไม
แล้วพาไปเที่ยวกินเหล้ากันอยู่อย่างเงี้ย
คำฝอย
ไปกินไปกินน้ำคำฝอยกันกลางคืนแรกๆก็ดีอ่ะสาวๆก็โอ๊ยพี่โอพี่โน่พี่โอนั่นพี่โน่พออีเพลงพออีเพลงนี้เปิด ท่าที่ทุกที
จริงเหรอ
เป็นบาจี้
ทนไม่ได้
ใส่จีสติงด้วยป่ะเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้มีอะไรกับทางด่วนนะคุณโอเนี่ย
ทำไมฮะ
ก็คราวที่แล้วสมัยเปิดทางด่วนแรกๆเลยสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ออกมาจากบ้านครับโอ้โหนี่ไปทำงานอืดมาถึง ลืมเอากระเป๋าตังค์มา รถจอดอยู่หน้าทางด่วนแล้ว ก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ต้องวัดดวงกัน มันจะรู้เรื่องเหรอไม่มีทางรู้เรื่องหรอก
ตอนนั้นสิบบาทสิบบาท
สิบบาทข้างด่วนสิบบาทคนหาเงินได้ทั้งหมดเป็นเหรียญเก้าบาท
เหลืออีกบาทหนึ่ง
ก็เลยบอกว่าชะลอให้รถไปก่อนเก้าบาทเดี๋ยวพอไปถึงด่านเดี๋ยวนะจะรีบใส่มือรีบขับไปเลย ถึงด่านเปิดกระจก ขอบคุณครับ อ่าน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 
สัญญาณขึ้น
โดนตำรวจไล่
บาทเดียว
บาทเดียว
เดียวแล้วแล้วตำรวจตำรวจมาจับเนี่ยตำรวจนี่น่าสงสาร คุณวรุฒครับทำไมคุณไม่จ่ายครับเหลือขาดเงินอีกหนึ่งบาท พี่ครับพี่มีบาทหนึ่งไหม
ต้องขอตำรวจไปจ่าย
ตำรวจเรียกว่ากระเป๋าตังค์อ้าวอ้าวมาจ่ายเขาได้ครับ
แหม
แล้วดูแหกด่าน
เป็นคนโรคจิตอ่ะ
ไม่ทำไมฮะชอบทะเล
เริ่มเผาตัวเองแล้ว
ไม่ได้ไง
เห็นทะเล
ปุ๊บวันนั้นบริษัททีวีทันเดอร์ของเราเนี่ยก็ไปเลี้ยงกันที่เกาะสมุย
ครับ
ทุกคนลงจากเครื่องบินเสร็จแล้วอ๋อเกาะสมุยน้ำทะเลปุ๊บคลื่นก็เดิงเดิงมาไปรู้รู้จักรู้จักไหมฮะคลื่นเดิง
คลื่นผมไม่
เอาไงเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังไอ้คลื่นเดิงเนี่ยไอ้คลื่นเดิงเนี่ยไม่ใช่ไอ้คลื่นคลื่นลูกใหญ่ๆทำไมมีหัวคลื่นไง หัวคลื่นแบบนี้ไอ้คลื่นเดิงเดิงเนี่ย
นี่ก็คุยคุยกับคนเรือ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เลี้ยงกันเสร็จเรียบร้อย ก็ต่างคนต่างแยกย้าย เขาก็ไม่หลับตีห้าครึ่งพระอาทิตย์กำลังกำลังขึ้นเลย เขาก็กะว่าคงไม่มีใครอยู่แล้ว เขาก็นูดเลยครับ ถอด
ถอดเลย
กางเกงเดิน
หมดเลยเหรอครับ
โดยที่เขาก็นึกว่าทุกคนนอนหมดแล้ว ปรากฏว่าพวกผมก็ไม่นอน ก็นั่งไปหมดดาราผู้หญิงจ้ายาสุมิน นั่งกันอยู่ระเบียง คือว่าผู้ใหญ่เขาก็ตื่นแต่เช้ามาสูดอากาศเดินเล่นกัน คือแทบทั้งบริษัทนะครับ เห็นเขาอยู่หมดพฤติกรรมเขาก็คือลงไปปุ๋งในน้ำ
ไป
ลงไปถ่ายครับ
นี่แล้วมันลอยนะดูนี่เราเราให้น้ำให้น้ำอยู่ระดับคอน้ำเค็มเนี่ยมันจะช่วยพยุงตัวเราก็แบบไม่ต้องใช้กำลังทางใดๆทั้งสิ้นกางแขนออกนะครับ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นอิสระ
นี่มา แล้วก็แล้วก็โทษนะฮะคลื่นตีครับขี้ติดหลัง อิสระมากเลยมีดำหนีนะเห็นไหมเห็นแล้วปุ๊บ
พอดำพอดำเสร็จนอกจากไปตีหลังแล้วขึ้นหัวด้วย
พฤติกรรมไงพฤติกรรมเขาก็นึกไม่มีใครเห็นเขาแล้ว
อ๋อนั่นนั่นที่มาของคำว่า
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะ